mcot.net เว็บไซต์ทีวียอดเยี่ยม โยเกิร์ตพร้อมดื่ม UHT รสเบอร์รี่ รวม 4 ชนิดตราดัชมิล
สำหรับ Big Talk ครับพฤหัสอัศจรรย์ยังคงอยู่กับทั้ง 14 ตัวแทนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงผู้กำกับนะฮะแล้วก็ผู้ผลิตด้วยจากโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่แห่งปี ซึ่งคนไทยทั้งประเทศเนี่ยต้องดูเลยครับ นี่ก็คือโปรเจกต์เฉลิมพระเกียรติเทิดเกล้าจากคำสอนของพ่อนะครับ ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าบรรยากาศในกองถ่ายเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากฝั่งของ RS
ก็ในกองเนี่ยจะค่อนข้าง เห็นถึงความตั้งใจของทุกคนค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าวงโยธวาทิตก็จะเป็นวงใหญ่ประมาณแบบ 9 ชิ้น แล้วเด็ก ๆ แต่ละคนก็จะแบบตั้งใจกันมาก อากาศก็ร้อนมาก แต่คือทุกคนแบบสู้มากค่ะ บางทีก็เล่นเพี้ยนบ้างอะไรบ้าง แต่คือเบลว่ามันเป็นอะไรที่เห็นถึงความสามัคคี
ครับ
ของน้องๆทุกคนค่ะ
อืม
ในกองอะค่ะจริงๆมันจะมีซีนสุดท้าย ถ้าจะทุกคนที่ไปชมอะนะคะ จะเห็นเป็นซีนที่มีคนต้องบอกว่ารวม extra ด้วยประมาณ500กว่าคน คือที่
500 กว่าคน
คือเป็นฉากใหญ่ที่จะมีวงโยธวาทิต แล้วก็อากาศร้อนมาก
เล่นดนตรีจริง ๆ ด้วย
แล้วต้อง conduct จริง ๆ เล่นจริง
วงจริงเล่นจริง
ๆ
ทุกอย่างจริงหมด
แล้วก็ไทยก็ต้องวิ่งมาจริง ๆ แล้วก็วิ่งตั้งแต่สภาพแบบเหงื่อไม่ซกจนเปียกทั้งตัวค่ะ
โอ้โห
ผมวิ่งแต่7 โมงเช้า
ครับ
จนถึงเที่ยง
นะฮะ
เที่ยงแล้วก็ถ่ายยันดึก ดึกมากประมาณ5 ทุ่มกว่า นอน6 โมงเช้าปลุกผม
วิ่งอีก
แล้วก็วิ่งอีก แม้ในเรื่องเนี่ยจะมีถอดรองเท้าวิ่งกลางหินหินตำอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมก็เต็มใจเล่น เพราะว่าที่ผมแสดงไปเนี่ยมันแค่เศษเสี้ยวเล็บที่พระองค์ได้ทำครับ
โอ้ยเห็นไหม สั้น แต่ยิ่งใหญ่ได้ใจความอ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อ แม็กซีนครับ
ก็คิดว่าเป็นการถ่ายทำที่โหดมากเลยค่ะ เพราะว่าโดยความที่ไม่ได้เป็นนักมวยเองอะค่ะ ก็ต้องซ้อมฝึกซ้อมเยอะมาก แล้วชนต้องไปเล่นกล้ามเล่นเวท กินโปรตีนนะตัวบึกตัวหนาด้วย
เล่นจริงป่ะ
เล่นจริงค่ะ กินจริง
นี่คือจริงๆตอนถ่ายนี่บึกกว่านี้ไหม
บึกกว่านี้เยอะค่ะ
แบบตัวใหญ่อย่างนี้เลย
ใช่แล้วซิทอัพเยอะมาก มีเข็นเป็นลายเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
นักมวยมันต้องมีซิกแพคด้วยฮะตอนนั้นมีซิกแพคไหมฮะ
ครับใช่ฮะ คุณอยากเห็นเหรอฮะคุณถามทำไมฮะ ครับคุณถามทำไม
คนดูจะได้เห็นไหมนักมวยนักมวย
อ๋อคุณชอบโชว์ซิกแพค
อ่า
โชว์กล้ามแขนพอแล้วมั้งคะซิกแพคมันโป๊อะไรอย่างงี้
อ๋อ
โชว์การต่อยดีไหมฮะ
เออโชว์การต่อยดีกันโชว์การต่อยดีกว่ามั้ง
เอาต่อไปเรียนต่อยมวยที่ไหนอะแม็กซิน
ตรงค่ายมวยเจริญทองค่ะ
ครับจริงจังเลยใช่ไหมเตะจริงต่อยจริง
ค่ะ จริงจัง เป็นมวยสากลจะต่อยอย่างเดียวค่ะ
อ๋อต่อยอย่างเดียว
ใช่ค่ะ แต่ว่าจะแบบ footwork เต้นเยอะมากเลยค่ะ จนแบบ <laughs> นักเสแล้วตอนนั้นต้องถ่ายโหด
แล้วชุดใส่ยังไงอะเสื้อกล้าม
ค่ะ
ขาสั้นกับเป็นแบบ
ค่ะ เสื้อกล้าม
เสื้อกล้ามถูกไหมครับ
ค่ะ
แขนเราก็มีการเล่นเวทกินโปรตีน
ค่ะ
ก็ขึ้นเป็นกล้ามเลย
ว่าไม่โหดขนาดนั้นก็เป็นลายๆอะค่ะ
โอ้
น้องผมครับนี่ก็มีลายเหมือนกันครับนี่
ไหนลายอะไรอ่ะโชว์สิ
เป็นลายฮะเป็นลาย
อ่ะอ๋อยอยากดูอ่ะ อยากดู
อันนี้
มาดูใกล้มานี่
อันนี้ไม่ใช่ลายซิกแพคครับอันนี้ลายผมอ้วนครับ
ครับ อ๋อโอเค
หาจัง
อ้วนเลยอ้วนจะผิวแตกเลย
ครับ
อ๋อ
ก็ติดตามได้
ค่ะ
คุณน้อยนะครับเรื่องคุณน่าสนใจมากเพราะไปเรื่องราวที่เกี่ยวกับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้แต่ว่าเมื่อกี้คุณบอกว่าถ่ายที่
เอางี้ดีกว่ามีฉากหนึ่ง เป็น จำลองจากเรื่องจริงนะครับก็ฉากนี้ก็จะเป็นฉากที่คุณประชาเนี่ย โดนลอบยิง แต่ว่า ถูกช่วยไม่ให้โดนยิง โดยผี
จริงเหรอ
ชีวิตจริงฮะก็คือ เหมือน เราก็สงสัยว่ามีอะไรตกอยู่ที่พื้น ก้มลงแล้วก็โดนยิงพอดี
ก็เลยรอดกระสุนไม่โดนเรา
ใช่ครับในเรื่องนี้ต้องเป็นอย่างนั้นแต่ว่าตอนถ่ายทำเอฟเฟกต์จะต้องถูกฝังที่กระจก
ครับ
ไม่ติดครั้งที่2ครั้งที่3ก็ไม่ติดกี่ครั้งก็ไม่ติดก็บอก
ไม่ระเบิด
คือเรา
มันต้องเปรี้ยงเพื่อกระจกรถแตก
คือเดี๋ยวนะฮะแสดงว่าสถานการณ์ของการถ่ายทำเนี่ย คุณเนี่ยจะต้องมีการโดนยิงมาถูกไหมฮะโดนยิงมาเสร็จปั๊บเนี่ย
แล้วหลบ
เสร็จแล้วคุณเนี่ยจะต้องก้มเก็บอะไรสักอย่างหนึ่งถูกไหมครับ
เพราะว่า
แล้วก็กระจกก็ต้องทะลุปั้งเข้าไปซึ่งตรงนี้มันเป็นเอฟเฟกต์อยู่คุณก็เลยบอกว่า2ทีที่คุณทำแบบนี้ไม่ติดเอฟเฟกต์กดไม่ติด
ไม่ติดครับ
นี่คือจริงๆ
2-3 ครั้งได้ฮะใช่
แล้วมันคือยังไงฮะ
ก็ลองอีกก็ไม่ติดไม่ติดไม่ติดหลายครั้งมาก จนกระทั่งก็หายไปพักหนึ่ง ครั้งสุดท้ายบอกครั้งนี้ติดละ แล้วก็ติดจริงๆพอไปถามจริงๆก็เขาจุดธูป
ไหว้
จุดธูปบอกใช่ครับผีผู้หญิงคนเนี้ย ถ้าในความเชื่อของผม ท่านอาจจะมาดูฉากนี้ก็ได้
ผีผู้หญิง
ผีผู้หญิง
ครับ
ตายทั้งกลม
คุณประชาได้บอก
ใช่ครับ
แสดงว่าในชีวิตจริงของคุณประชาเนี่ยโดนลอบยิงแล้วก็มีผีผู้หญิงตายทั้งกลมเนี่ยมาช่วยไว้นี่คือเรื่องจริงเลย
ใช่
เราเอาฉากเนี้ยมาทำเป็นภาพยนตร์แล้วก็เกิดอภินิหารหรือว่าสิ่งที่เราไม่สามารถอธิบายได้เกิดขึ้นในกองถ่ายก็คือเรื่องของเอฟเฟกต์
ใช่
พี่น้อยก็เลยมีความคิดว่าผีผู้หญิงนั้นเนี่ยอาจจะมาดูในการถ่ายทำภาพยนตร์อยู่
ใช่
แล้วก็เกิดสิ่งนี้ขึ้นมาจุดธูปปั๊บหายเลย
ใช่ครับ
โอ้ย
ใช่ครับ
เฮ้ย
คุณตั๊กว่าไงฮะ
น่าดูนะ
ไม่ใช่
อะไรนะไม่ใช่
คนละรายการ
พี่กิตครับ
คนละรายการฮะ
ผมรู้เลยนะครับ
ยังไงอะ
เรื่องจริง คุณประชาโดนยิง ผมรู้เลยใครเป็นคนยิง
ใครอะ
ลอบ
เฮ้ย
ทำไมอะ
ทำไมอะ
เขาบอกอยู่โดนลอบยิง
อ๋อ
ลอบนี่ต้องยิงแน่
ๆต่อเลยครับยังไงบ้างครับอาร์ตี้ครับ
เป็นก็ทำเป็นก็มีรถถังมีที่ค่ายทหารนะครับค่ายจันทบุรีเขาขนมาให้หมดเลยครับไม่ว่าเป็นรถถังรถเกราะรถกันกระสุนเฮลิคอปเตอร์มาหมดเลยแล้วก็ ได้ยิงปืนได้เซตขึ้นมาเป็นเหมือนแบบต่อสู้กับโจรใต้จริงๆ
ครับ
แล้วก็มีระเบิดค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เซต
มีเอฟเฟกต์ระเบิดจริงป่ะ
มีเยอะด้วยครับ
ตู้ม
แล้วก็ใช่ครับ
ใหญ่ๆอย่างนี้เลยเหรอ
เหมือนแบบว่าเราแบบไปตรวจเวรแล้วเรา
โดนระเบิด
ร้านน้ำชาก็จะระเบิดเราก็วิ่งเข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หรือฉากที่แบบตอนที่เรากำลังเกณฑ์ทหารอยู่เราก็มีฝึกรบก็วิ่งผ่านเอฟเฟกต์คือมันก็ กลัวค่อนข้างที่จะกลัวแล้วก็แบบมียิงกันมีใช้ที่เขาทหารให้ลองยิง M16 จริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงบ้างอ่ะ
ก็ ตื่นเต้นดีดครับดีดมากแล้วก็เดี๋ยวเหมือนอย่างแล้วอย่างหนึ่งคือเรื่องนี้ใช้ชื่อเรื่องว่าความฝันอันสูงสุดก็คือจะเปิดเพลงบิวตลอดเวลาเพื่อที่จะไม่ใช่แค่นักแสดงก็เอาพี่ๆทหารเกณฑ์เนี่ยมาร่วมด้วย
ด้วย
ใช่
ครับ
แล้วเขาก็ร้องไห้จริงๆ
ยังไงอ่ะทำไมอ่ะ
เพราะตอน
เหมือนแบบเพลงซึ้งอะไรอย่างเงี้ยครับเราร้องให้เพื่อพ่อหลวง
เราใช้เพลงความฝันอันสูงสุดเป็นแบบเป็นหัวใจของ
ในความรู้สึกตอนนั้นที่เรารับบทเป็นทหารแสดงว่าเราก็อินอยู่แล้วบรรยากาศโดยรอบที่เป็นบรรยากาศของทหารจริงๆมีการใช้อาวุธจริงระเบิดจริงถูกไหมฮะแล้วเพลงนี้ขึ้นมาก็เลยรู้ซึ้งเลย ถึงความเข้าใจถึงเนื้อหาของเพลงนี้
ใช่ครับ
ร้องไห้เลย
ร้องไห้ครับ
ครับ ถามอาร์ตี้ครับความรู้สึก ตอนที่เป็นทหารรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกตอนนั้นอยู่ในช่วงที่เรากำลังจะเกณฑ์ทหารปีแรกเหมือนกับในตัวละคร ซึ่งในละครเนี่ยเราได้เป็นทหารจริงชีวิตจริงผมก็เริ่มกลัวว่าเอ้ยกลัวจะได้เป็นเหมือนกับในหนังอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ทหารจริงๆแล้วอะ ผมรู้สึกว่า เท่มาก
ภาคภูมิใจ
ภาคภูมิใจไม่ว่าแค่ได้ใส่ชุดทหารแล้วก็เท่แล้วก็ยืนแบบว่าเวลาตรวจการจะให้นั่งรถแล้วรถถังที่โผล่หัวแล้วก็จะคอยดูชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราให้ตัวแทนฝากถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับ
อยากให้มาดูกันเยอะๆนะคะอยากให้ดูทุกๆเรื่องเลยนะคะทั้ง9เรื่องเพราะว่ารายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายนะคะจะมอบให้กับมูลนิธิชัยพัฒนาด้วยค่ะเพราะว่าปีนี้เป็นปีมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระชนมายุครบ 85 พรรษาค่ะ
เอาละครับทั้งหมดนี้คือผู้ผลิตชั้นนำของประเทศไทยนะครับทั้งหมดนี้คือนักแสดงและก็ผู้กำกับชั้นนำเหมือนกันนะฮะยังไงคุณผู้ชมเนี่ยนะครับที่ได้ชมในวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะฮะจะถ่ายทอดออกมาในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะครับอย่างดีเยี่ยมที่สุดในความตั้งใจเนี่ยนะฮะทุกลมหายใจเลยตอนที่ทำตอนที่แสดงตอนที่กำกับตอนที่ผลิตเนี่ยนะครับต้องบอกแบบนี้ครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะเข้าฉายเนี่ยนะครับในโรงภาพยนตร์วันที่ 1 ถึงวันที่ 23 ธันวาคมนะครับวันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงผู้กำกับและผู้ผลิตทุกท่านเลยครับ เอาละฮะส่วนช่วงหน้านี่นะครับคุณตุ๊กกี้รออยู่กับ Star Battle ครับไปดูได้เลยฮะว่าจะสนุกสนานมันแล้วก็เละขนาดไหนกับพฤหัสอัศจรรย์ครับ
ผิดครับ